สบายดีเนาะสบายดีมื้อนี้ก็มาอยู่กับ ข่อยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะก็สิมา แต่งหน้าแบบอยู่เฮือนเนี่ยสิมาลองแต่งหน้าเบิ่งหั้นนะว่ามันสิพังหรือผ่านหั้นนะแต่ว่าเครื่องสำอางก็ มีบ่หลายดอกพี่น้องเนาะแต่ว่าข่อยเคยแต่งหั้นนะแบบ ธรรมดาธรรมดานี่นะเดี๋ยวสิมาแต่งให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่ผมก็ยังบ่ทันได้หวีหรอกนี่ยัง กำลังสวยหน้าขึ้นได้ไหมกำลัง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหละแล้วก็สิมาแต่งหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวอันดับแรกของข่อยต้องใส่แนวใดก่อน
ลงมาด้วย ลงมา มีหยังแน่
นี่ข่อยสิจกเอามาวางไว้อยู่นี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
มันมีหยังแน่
ก็ต้องอย่าสิเว้าก่อนข่อยได้ว่า วางไว้กับจังซี่มันเป็นเฮือนหั้นแหละนี่ของที่สิแต่งหน้าว่ามันมีแนวใดแหน่ ของนี่ข่อย ซื้อมาจากกรุงเทพเด้อพี่น้องเนาะข่อยบ่ได้อยู่ลาวนี่ข่อย มาซื้อเอาแค่ตัวนี้เองนี่อันแรกข่อยสิใส่ตัวนี้ก่อน ครีมอันนั้นมันบอกว่าให้ใส่แบบให้หน้าแบบตึงๆนี่นะก่อนแต่งหน้าสิใส่ตัวนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะครีม ช่างวานหางจระเข้นี่แหละสิมาทา หน้าสดมันก็สิ ดำแห้งพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาทาตัวนี้เข้าไปหน้าเฮามันสิเย็นแบบ บ่หน้าแห้งหั้นนะ
แต่งหน้ามันงามคือดาราบ่
ตัวหน้าตัวจริงข่อยมันก็สิดำแล้วพี่น้องเอ้ยขี้หน้าแห้ง นี่คือกระตาเครื่องสำอางเนาะพี่น้องเนาะกระตา ตั้งแต่มาอยู่บ้านนี่ก็ หน้านี่ก็สิดำแห้ง ว่าตากแดดตากหน้าได้บ่ได้ คืออยู่กรุงเทพได้เฮ็ดงานอยู่แต่ในร่ม แล้วก็ตากแดดแล้วก็บ่ค่อยได้รักษาหน้ารักษาตาเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นสิได้ทากันดอกกันแดดลงไปได้ ต้องเฮาใส่นี่เรียบร้อยแล้วนี่ ทาลงไปหน้าแล้วหน้าซุ่มแล้ว ต่อไปก็นี่พลาดบ่ได้ ครีมแตงโมเนาะ เบิ่งกำลังซื้อมาใหม่ๆเดี๋ยวเปิดซะก่อน
บ่มีไผเป็นสปอนเซอร์บ่ บ่มีไผเป็นสปอนเซอร์บ่
บ่มีผู้ใดเป็นสปอนเซอร์ปอนเซดอกซื้อเอาเองนี่แหละคง มีเงินน้อยเดียวหนึ่งนะซื้อ ของมันก็ราคาแพงเติบ ครีมแตงโมนี่ <coughs> ใส่เป็นประจำใส่เป็นแทนรองพื้นเอาพี่น้องเอ้ยมัน บ่มีรองพื้น นี่ล่ะวิธีแต่งหน้าสไตล์ของข่อยเอง แต่งก็สิบ่จบบ่งามดอกพี่น้องเอ้ย ของกะแต่งหน้าบ่มันสิได้แต่งเป็น ก็แต่งพอโดดๆเดียน เพราะว่าให้หน้าขาวจักหน่อยนี่นะ บ่ให้มันดำโพด สิวก็สิได้แน่เด้อพี่น้องเนาะ เบิ่งสิวน้อยๆ แหน่ คนขี้ร้ายอิหยังมันก็ตื่มกันเบิดดอก บ่จักสิว บ่จักอิหยัง โอเค ทาครีมแตงโมไปที่เรียบร้อยแล้ว หน้ามันก็สิไหลประมาณนี้แหละ <laughs> ก็ยังดำอยู่พี่น้อง บ่แม่นสิได้ขาวขึ้นดอก ต่อไปเฮาก็สิมาทาแป้งซะก่อน แป้งนี่มีสองแบบพี่น้อง แต่ว่าก็ดีหมดทั้งสองหั้นแหละ แต่ว่าใส่ไปคนละ โอ้ย ตัวนี้มันอันนี้บ่ได้ ใส่ตัวนี้ดีกว่า นี่แป้งที่ข้อยใช้ประจำ
อันทาหน้าเป็นกระดำกระดำ
นี่แนวทาหน้าข้อย มันบ่แม่นดำนะพี่น้อง มันอันนั้น มันถืกแป้ง ทาแล้วก็อยู่บ้านพี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไส อยู่บ้านวันหนึ่งมื้อนี้ บ่ได้ออกไฮ่ออกนาดอกมื้อนี้ ก็เลยมาทากับแป้ง หน้ามันดำโพด ถ้าออกไฮ่ออกนาก็บ่ได้ทาดอก เพราะตากแดด ทาก็ดำคือเก่า จักมันสิรอดหรือพังแหละพี่น้อง <laughs> นี่ละ <coughs> เสียงก็ยังแหบๆ อยู่พี่น้องเอ้ย มันยัง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเช้า โอเคเนาะ ทากับแป้งเรียบร้อยแล้ว ก็ยังดำอยู่คือเก่าเลย บ่ได้งามได้ <laughs> บ่ต้องทาหนานะพี่น้องเนาะ เพราะว่าข้อยคนหน้าดำอยู่แล้ว บัดเฮาไปทาโอบขาวโพด มันสิเป็นแบบ มันสิผุไปโพด มันสิบ่คือหน้าตาเฮา ทาพอดีพอดีกับบางๆ ใส่อีกแนวใดก่อนเนาะใส่แนวใดอีกเนาะพี่น้องเอ้ย คือบ่ได้จักแต่งได้เนี่ย เดี๋ยวสิมา ใส่สีหนาซะก่อน เอ้าลืมไปวันนี้บ่มีแหวนโอ้ย ปัดแก้มน้อยนึงบ่หลายดอก <laughs> โอ้ให้คุณ ซ้ำตูดดิได้แก้มก็ได้ โอเคพี่น้องโถ้ยๆ โซเขียนคิ้วก็คือบ่ได้มีตัวแดม เอาตัวนี้ซะก่อนซะเอาของยานี่แหละของข่อยมันบ่งาม สิมาเขียนคิ้วซะก่อน โอ้ย คิ้วก็เขียนบ่เป็นเจยหน้าเจยดังอยู่พี่น้องเอ้ย มันก็สิได้ประมาณนี้แหละ ใส่สีตาจักหน่อยก่อน ใส่มือใส่สีตา แต่งจะได้กันยังขี้ได้คือเก่าพี่น้องเอ้ยเนี่ยมัน คนขี้ได้ ก็สิประมาณนี้ได้มา แต่ว่าข่อยมีอยู่ทั้งสองอันนี้แต่ข่อยบ่ใส่ เพราะว่ามัน สิมาขีดตาแล้วก็ป้ายขนตานี่มันบ่ใส่เวลาออกข้างนอกหรือว่า ไปดินไป ออกข้างนอกไปซังจังเฮาต้องเนบนี่แล้วก็ปัดแล้วก็ขีดแต่ว่าตอนนี้เขาบ่ใส่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่บ้านต้องใส่แบบ ธรรมดาก่อนบ่ต้องใส่
ง่ายๆที่ลาว
เดี๋ยวแม่ย่าเราสิหายแล้วบ่มักทาขีดอันนี้นี่ ขีดมาคารานี่ระวัง คือตาจีกตาโปแล้ว <laughs> ข้อยก็เลยบ่ใส่เนาะสิ่งใดเราบ่มักเฮาก็บ่เฮ็ดเด้ ถ้าเฮา ข่อยสิไปข้างนอกหรือไปไสข่อยจังสิใส่บ่ให้เราเห็นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสิแต่งอยู่บ้านนี่บ่ใส่ <laughs> ก็สิประมาณนี้แหละนี่ก็เป็นลิปสติกนั่นเองพี่น้องที่ข่อย นี่มันมีสีแดง แล้วก็สี ส้มๆฮอตๆอีหยังสักอย่างส้มๆหน่อยนึงนี่นะแต่ว่าสีนี้แต่ว่าจักสิใส่สีใดมันจังสิคือเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าใส่สีใดก็คือเก่าแหละของ
ไปลุ่มเทิงละอันนึงกันลุ่มอันนึง
เมื่อสิใส่บาเดียวสองสีเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ข้างสีแดงสิใส่ตัวดุ่มสีนี่ใส่สีตะเทิง หรือว่าเขาสิว่าจังใดก็ว่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งว่าสีแดงมันงามกว่ากันหั้นนะ แต่ที่จริงแล้วก็ สีแดงมันก็บ่งามดอกคนบ่งาม <laughs> นี่สิใส่ สีแดงสีแดงซะก่อน จ้างแต่งมาแต่งหน้าใหม่ได้เนี่ย ถ้าเขาแต่งเป็นเขาสิไปแต่ง ให้เจ้าสาวเขาผมข่อยมักอยู่แต่งหน้าแต่ข่อยบ่ได้มีผู้ใดสอนข่อยเรียนแต่งหน้าอยากเรียนอยู่คันเป็นไปได้ นี่สิมาใส่สี <coughs> เจียงกันยังแหบๆขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาใส่สีเทิง เป็นหวัดแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นได้พี่น้องงามบ่แล้วทันฝาวเด้อแล้วก็ใส่เบิ่งไกลๆ แล้วแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีหยังหลายค่ะก็แค่นี้แหละแต่งหน้าอยู่บ้านเบิ่ง เบิ่งซบ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยแต่งหน้าแบบอยู่บ้าน แบบแต่งแบบสบายๆแบบอย่างสองอย่างก็แล้วแหละก็สิแล้วทั่วละเฮาก็หวีผมแค่นั้นแหละ แต่ว่าบาดเขาสิแต่งออกข้างนอกพุ่นข้อยก็สิแต่งอีกสไตล์หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสิใส่พวก มัคคาร่าใส่พวกอันนี้ หัวข่อยมันก็สิด้านๆจักหน่อยเบิ่งแหน่ หัวด้านคนหัวด้านนี่ หัวล้าน <laughs> แต่ว่าหัวล้านได้แต่ว่า อันนั้นเขาบ่ได้ล้านใจเขามันบ่ล้านเขาว่าหัวล้านดืนคู่เขาบ่ได้ดืนนะฟังอยู่ความพ่อแม่ก็ได้ แค่นี้พี่น้องเอ้ยแล้วก็หวีผมแล้วก็แล้วแหละ ก็ลงไปดินกลางไหลบัดนี้
เห็นว่าเขาแต่งหน้านี่ก็
<laughs> นี่
ได้ว่าสิ
ฮะ
เห็นว่าเขาแต่งหน้ามันเป็นเรื่องเขา
เห็นว่าข่อยแต่งหน้าแบบนี้เนี่ย สิว่าข่อยบ่นึ่งข้าวนึ่งน้ำนะพี่น้องเอ้ยข่อยเฮ็ดหมดคุอย่างนึ่งข้าวนึ่งน้ำให้กินกอกน้ำกอกในกวาดเฮือนกวาดซานแดกเบิดแล้วข่อยจังมาแต่งหน้า เพราะว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดสิมาแต่งหน้าโลดนี่บ่ได้ไดเพราะว่าเฮาบ่ได้ อยู่เมืองไทยเพราะว่าสิมันหยุดมาสิมานั่งแต่งหน้าอยู่บ้านเฮาก็ต้องเฮ็ดงานบ้านอยู่เฮือนปู่เฮือนย่าผู้ใดคือกันถ้าไปอยู่เฮือนปู่เฮือนย่าก็อย่าสู่ลูกแต่งหน้าโดนได้ก็ต้องลุกนึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนเด้อแล้วจังมาแต่งหน้า ฮะ กาคลิปนี้ก็สิเพียงส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยข่อยมาแต่งหน้าแบบอยู่เฮือนให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะว่าข่อยใส่หยังแหน่หยังแหน่เออนี่แหละก็เป็นคลิปแรกเนาะที่ข่อย ได้แต่งหน้าให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็คลิปนี้ก็สิมีเพียงส่ำนี้แหละก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามข่อยแหน่เด้อพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย